ตัวในค่ะ เราก็จะมาถักตัว V กันนะคะ เป็นเสื้อตัวใน ตัว V นี้ถักไม่ยากค่ะ เราก็ทำหลัก นี่ค่ะ ลงซ้ำประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นเราพันหัวเข็มเราก็มาลงช่องตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าช่องว่าง โซ่สามพันหัวเข็มลงที่เดิมก็จะเป็นตัว V นะคะ นี่ค่ะ ตรงช่วงที่เราข้ามมาเนี่ย เราไม่ต้องมีโซ่นะคะ พันหัวเข็มมาหนึ่งครั้ง พอได้หนึ่งหลักแล้วเราก็ลงไป ทำโซ่สามโซ่พันหัวเข็มลงที่เดิม นี่ค่ะ น้องก็จะเป็น V เราจะข้ามมาจุดนี้เราก็พันหัวเข็มมาเลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงซ้ำ แม่ออนก็ทำให้ดูพอสังเกตนะคะ ประกอบกับภาพที่แม่ออนลงให้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มลงที่เดิมนะคะ ทำวีตัวใหม่เราก็พันหัวเข็มข้ามมาเลยค่ะ โซ่สาม พันหัวเข็มลงที่เดิม พันหัวเข็มข้ามมาลงวีตัวนี้ โซ่สาม พันหัวเข็มลงที่เดิม ค่ะ ง่ายๆค่ะตัววี ถักเสร็จมันก็คล้ายดอกพิกุลนี่ค่ะ